ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับท่านกำลังอยู่กับข้าวงายของทีมงานอีสานบ้านข่อยเองครับพี่น้องครับผม มาพี่น้องครับมาอยากมากินนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ อยากหาวจักหน่อยพี่น้อง หนูก็บ่ทันได้ขัวหรอกครับ ลาบงัวเนาะครับเนาะลาบสุก แจ่วขมๆแล้วก็ต้มเนาะครับเนาะต้มกับขมเด้พี่น้อง อุดมไปด้วยผักครับ บักแคนตาลูปก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หวานฮะหวาน ครับพี่น้องมาลุงตุ้ยกินข้าว สร้างกำลังมากครับ กินข้าวครับพี่น้องบาทนี้ กับ พี่เตี้ยของเฮาเนาะครับเนาะสมาชิกไว้ชะกันของทีมงานอีสานบ้านข่อยเองนี่แหละครับ ผู้ดูแลเรื่องทางของน้ำของป้าปลาเข้าไปนี่แหละพี่น้อง ครับผม มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เมื่อที่หมื่นคือบ่มา
มาอยากมากินนำกันครับผม นี่ครับเอาไอ้ต้ม อันนี้ลาบเนาะลาบ สุกขมๆเดี๋ยวผมคนให้
เอากิน
แม่ว่ากินบ่
บ่เหลียวหาละ
กินพร้อมกันเลยแหละ
ห่วยเฮาบ่กินของหมู่นี่กินโลด
แม่เรา
เฮาสิไปกินอันอื่น
บ่สันศีลตัว เอาครับลุยกันลุยกันลุยกันได้
อนุญาต
<laughs> มาครับมาครับเขาง่ายเนาะครับเนาะพี่น้องเฮา เล็กน้อยก็เอวอยู่พุ่นละครับหน้าเสาธงพุ่นละกำลังเข้าแถวเนาะ ไปยังไงอ้าย คมดีบ่
ได้
ฮะ
ผมดีเลยครับ
คุยจักบาทกันนะมันเป็นจังได ลาบสุก กินสุกแซ่บดีมีแห้งเนาะครับเนาะ มา ผ่านเถอะ ลาบงัวเด้
มามา ว่างของขายสิ
ฮะ
ว่างของขายมีหม่องตั้งเนาะ
ฮะ
เออเอา นั่นล่ะถามข้าวว่าได้ขายแน่บ่ล่ะว่าซั่นโอ้เท่คักแต่ละ
จ้าง
มาแม่กินข้าวครับ
เอาจ้าจ้าจ้า
มาเยอะ
มันแบบมาเรียนน้ำเนาะครับเนาะ
จ้าเจริญเจริญโอ้เท่ดีแท้ๆเฮามักสิล่ะ
ครับผม
มันยังง่ายเดี่ยว บ่ต้องไป กาแฟตัวนั้นยังมื้อเช้าสิกินข้าวบ่ได้เลย
ฮะ
เขาทาเขาทาโอ้กำแพงก็แล้วเลยตอนนี้ เขาทาดีครับแต่สิขึ้นอยู่ตะวัน โอ้ยังประตูหน้าต่าง บ่ได้มาหลายมื้อละค่ะธุระ
ฮะ
กว้างขวางดีเนาะ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิพาอัปเดตร้านอีสานบ้านข่อยเองครับเจ้าน้อยเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้เขาเจ้าว่าสิมีหยังก่อครับ สมาชิกเฮาบางท่านบอกมาอยู่เด้ครับมื้อนี้สิอะไรนะกบกินเดียนพี่น้องจันทรุปราคาเนาะครับเนาะกบกินเดียนเด้อครับเด้อถ้าเบิ่งกันพี่น้องคืนนี้ครับผมอย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับเด้อพี่น้อง โดนๆมีทีนึงครับผม นี่แหละครับบรรยากาศยามมื้อเช้าทางยโสก็ได้พี่น้องเอ้ย ครึ้มครับครึ้มเด้มื้อนี้เป็นตาตกนี่ฝนไหม ฮะ ใช่กับพานซื้อกบกินเดียน มื้อแลงเด้ ครับพี่น้องนี่แหละครับโฉมหน้าของร้านอีสานบ้านข่อยเองเฮาก็ได้ครับผม อีกบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เปิดทำการละคันมีทุนพอ ที่มันได้ซักซ่าบ่ได้เปิดจักเทื่อก็ย้อนทุนเด้อพี่น้องเด้อ ไผไกลมาทางยโสเนาะครับเนาะทางซ้ายมูลก็แวะกันได้เด้อครับเด้อที่ร้านอีสานบ้านข่อยเองครับผม โปรโมทตลาดหลายได้ย่านไทยพี่น้องเฮาว่ากันครับมาครับพี่น้องมาช่วยนำกันครับผม เข้าง่ายเนาะครับเนาะ กินกับ พี่เตี้ยสมาชิกอาวุโสของอีกคนหนึ่งของทีมงานเฮาล่ะครับผมพี่น้อง ลาบสุกขมขมขมดีบ่อ้าย
ผม
ฮะ ไอ้สวนบักฮุงเฮาบ่ทันได้อัปเดตเนาะ
ครับ
ครับผมเจ้าของสวนบักฮุงเด้อครับ เจ้าแรกของตำบลครับปลูกบักฮุงเป็นไร่สองไร่พี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้บ่ทันได้ลงดอกช่วงพฤษภาคมสิได้ลง
ฮะ ครับผม พฤษภาลงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับผมมาอยากมากินน้ำกันเนาะครับเนาะบ่ได้ไปลาไปได้กะ ส่วนมากินของง่ายน้ำกันนี่แหละครับลาบ ต้ม อุดมไปด้วยผักครับแล้วก็ แก้วขมเนาะครับเนาะครับพี่น้องครับ มีบักไม้บักไหลบ้างนิดหน่อยเนาะครับเนาะกับอัปเดตร้านให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งกันแล้วครับผมพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับด้วยพี่น้องเด้ออดทนมึงเอากันจักหน่อยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ว่าถ้าเป็นอากาศอย่างนี้เราจะเห็นไหมลูก เสียดายนะอากาศแบบนี้ลูก มันครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะคะเพราะฉะนั้น